สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง 10 คันนะครับพี่น้อง 10 คันโดยรวมนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งคันทางหน้าก่อนนะครับผม เดินมาเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งจากทางหน้าลงไปทางหลังเด้อพี่น้อง ส่วนในร้านก็สิเป็นมือใหม่ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะครับ ส่วนวันนี้พามาดูฝั่งนี้ก่อน อุปกรณ์มือหนึ่งมือสองกะพอมีเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาติดต่อสอบถาม โทรมาคุยกันได้นะครับ อาจจะไปเร็วเนี่ยเด้อพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวพามาดู 47 แรงนะครับผม 47 ตัวนี้ปี 55 นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผานหลังใหม่ 335 นะครับ 335 335,000 ครับพี่น้อง มาเบิ่งคันนี้ต่อ คันนี้ยันมา YM 357A นะครับผม 57 แรง คันนี้ปี 64 ปี 64 เก็บสภาพเรียบร้อยสวยๆเลยครับ 305,000 นะครับผม 305,000 บาทครับผม ส่วนคันนี้นะครับผม คันนี้เป็น L50 นะครับ L50 ปี 63 รถเพิ่งเข้ามาฮอดนะครับผม 375 ครับ 375 375,000 นะครับ พร้อมใช้พร้อมสอย อุปกรณ์หน้าหลัง ด้านหน้ากับผานหลังนะครับผม รีวิวที่เป็นรีวิวแยกเป็นรายคันก็มีอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ ส่วนสองคันนี้ สองคันนี้ก็สิเป็นยันมา 39 นะครับ 39 ตัวเก่า 39 ตัวใหม่นะครับผม ตัวเก่าก็สิล้อขาวแดงอ่อนนะครับ ตัวใหม่ก็ล้อทองแดงเข้มนะครับ ส่วนคันนี้ปี 60 225,000 นะครับ 225,000 บาท ราคาคันนี้ปี 62 235,000 บาทนะครับผม อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้ก็ 2 ชิ้นครับ คันนี้ก็ 2 ชิ้น ด้านหน้าผานหลัง ด้านหน้าผานหลังครับพี่น้อง พร้อมใช้พร้อมสอยครับ ส่วนสองคันนี้นะครับผม สองคันนี้ คันนี้ก็จะเข้ามาใหม่นะครับ เป็น MU 5702 คันนี้ปี 62 นะครับ สวยๆ เลยนะครับ ปี 62 ด้านหน้า ผานหลัง ผานหลัง ผานเจ็ดนะครับผม ด้านหน้า 545,000 นะครับ 545,000 ส่วนคันนี้เป็น MU 4902 4902 ปี 62 คือกัน ปลายปี 62 นะครับผม ด้านหน้ากับผานหลังใหม่นะครับ 405,000 นะครับผม ตระกูล MU ครับ มีสองคัน ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเป็น EF นะครับผม EF 514 นะครับผม กะสิมีโฉมแมนยูกับ 514 T ธรรมดานะครับ บ่ต่างกัน สองรุ่นนี่ระบบบ่ต่างกัน ต่างกันแค่สติกเกอร์นะครับ คันนี้ 285 นะครับ 285,000 ด้านหน้ากับผานหลัง ปี 62 ครับพี่น้อง ส่วนคันนี้ก็ปี 62 เหมือนกัน 275,000 ด้านหน้าผานหลังคือกันครับพี่น้อง ครับ รถกะเครื่องเกียร์ดีสุคันนะครับ เก้าคัน ส่วนคันนี้ ขอบคุณพี่น้องทางอ่างทองนะครับ มื้อนี้เพิ่นลงมาเบิ่งนะครับ จบเรียบร้อย เอาอุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็โรตารี่นะครับ แล้วก็ 39 แรงที่รีวิวให้พี่น้องทางกาฬสินธุ์ดู เดี๋ยวผมเช็คขนส่งแล้ว เดี๋ยวผมโทรหาจัดส่งอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากไว้หน่อยทั้งหมดเลยทุกคันนะครับ ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มีรถประมาณ 20 กว่าคันนะตอนนี้นะครับผม อิเซกิก็มี อิเซกิเข้ามา 40 กับ 54 กำลังอาบน้ำแต่งตัวเก็บงานเก็บสภาพนะครับ คูโบต้า 40 แรงก็มีนะครับ มีอยู่สี่ห้าคัน กำลังรถเพิ่งเข้ามากำลังอาบน้ำแต่งตัวเก็บงานเก็บสภาพให้นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ให้การสนับสนุนเรื่อยมา ขาดตกบกพร่องตรงใด เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนายิ่งๆ ขึ้นไปครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ